สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับใหม่อีกแล้วเด้อจ้า นี่มันก็สิพาทุกคนมากินส้มตำเด้อจ้า อันนี้ก็คือตำเอง เอา ส้มตำของเรา มาเด้อจ้า มาแซ่บนำกัน อันนี้สิเป็นปีกไก่ย่าง ตำบักหุ่งจ้า
มันอยากได้หยัง
มาจ้า บักอย่างแซ่บเลย กินแล้วสาวแฮง
ว่าย ไม่น่ากินว่าว่าย
ไปขายของอะ
เฮ้ย ดุก ฮะ หมู
ส้มปลา
ตำบักหุ่งให้นะ
มื้อนี้ออกไปเสียงานสวยขนาด เพราะว่า นั่น มื้อนี้เป็นเด็กตื่นมาก่อนมื้อนี้ โอ้ย ได้กินนอนว่ะ
แซ่บมาก มาเลยจ้า มาเลย
เดี๋ยว
บอกว่านั่งแล้วลูกเอ้ย เฮ็ดนั่งนะ
มาพอมากินนำกัน ได้กินแล้วเนาะ มันร้อนนะ กินนำกันกับไอ้บาย ถ้าไอ้บายไม่อยากออกกล้อง เป็นหยังคือไม่อยากออก
ออกมา
ให้ออก ถ้ามันหยิบยากเนาะ
ทำอะไรกิน
กินไก่กับส้มตำมันคือแบบคู่เข้ากัน
อะไรตรงคนเนี่ยออกยาก
เรื่อง
เนี่ย ผู้เฒ่าอยู่นี่มีแต่คนขับรถแรง
ก็ไปเห็นถาดแต่บ่ฮู้
ๆ ฮะ บ่เห็น แต่ห้องบ่ได้มาตรฐานเนาะ
ยังไม่อีก
หืม
เมื่อคืนคันไปไทยเห็นม่วนเลยเมื่อคืน
ลุกไปนำไผสิไป
หืม
ลุกไปนำไผสิไป เมื่อคืนนี้ไปหาอิหยังก่อน
ได้ซุแนว หาซุแนว เห็นหยังเอาเบิดเมื่อคืน
ไปหาอยู่ไส
หม่องเก่าเหรอ
หม่องใด
ฝากห้าไป
อยู่อัน อยู่คลองเหรอ
คลองฝั่งพุ้นเนี่ย คลองแห้งเข้าไปตึกแห
ได้อิหยัง ได้ปลาไหลจักตัว
ปลาไหล ได้ปลาไหลสี่ตัว ไอ้กบตัวหนึ่ง งัดไงไปแล้ว งัดปลาไหลคว้าไงกบ ได้ปลาค่อตัวหนึ่ง ได้หนูตัวหนึ่ง
นี่หว่า หนูหยัง
หนูจัก
แล้วหนูเฮ็ดจั่งใดกิน
ไอ้หมีเมียปิ้ง
ว่าแม่นเฮ็ดหนูใส่กันกับหมู่
อิหยังหนูใส่กันกับหมู่
แบบผัดเผ็ดไหม
บ่เยอะเนาะ
โอ้ย จั่งใดจั่งสิกินได้ คือคำใหญ่แท้
ก็เลยเป็นเมนู
ผัดรวมติ
ผัดกบไหลช่อน ชื่อเมนู
ไปที่ชูมาให้นะ
กบไหลช่อน ชื่อเมนูมาเพื่อน ไปเลย
ไหลช่อนอยู่สิ เฮ็ดกินตอนเที่ยงคืน
5 ทุ่ม แล้วเที่ยงคืน มาหาข้าวเหนียวบ่มีเยอะ เฮ็ดแนวกินจนสิแล้วเนาะ ข้าวเหนียวบ่มีเนาะ หุงมาใจอีกบัดนี้
เนี่ยบ่
เด็กมาก็ยังขึ้น อีหมี บักอีหมีมันเผ็ด มันเป็นคนตำเกียงแล้วมันเผ็ดเอง ลุกแล่นบัดมันเผ็ด แล่นหยัง ข้อยเผ็ด ไปแล่น
แซ่บบ่
ไปเอิ้นหมู่ในเฮานะ
ไม่ว่านะ บักหลายอ่ะ พอเริ่มฮ้อนนี่แมงวันหลายแฮง ใส่ถั่วนำโคตรหอม
มาครับ
แซ่บอยู่
หวานบ่นิดนึง
เปรี้ยวหวาน
อารมณ์แบบกินตำบักหุ่งแบบซดของหวานไปนำ
อ๋อ เขาบ่กินน้ำ หืม เหรอ มันบ่คือเก่าเหรอ
เออ
มันเป็น
อะไรกู เอายาเส้นเนี่ย
ต้องกินต้องเผ็ดเป็น
ดีมันบ่เผ็ดแฮง อันนี้ตำบักพริกโอเคเลย
เมื่อคืนนี้ไอ้แฮงทำปีร้านแล้ว มาฮ้องเอิ้น แล้วคือหนูไว้นอนอยู่นี่วะ
เห็นรถมั้ง
แต่เห็นเปิดไฟอยู่
โอ้
มาฮ้องเอิ้นมาซื้อขนมหวาน ไปเก็บอีปูมาไหม
เก็บมาดองบ่
แม่น ลาวบอกว่าลาวสิดองไปขายอยู่พิษณุโลก น่าสิได้ขายดีอะ ไอ้แม็กลาวสูบน้ำใส่ข้าว อีปูมันเลยหลาย ลาวเลยไปเก็บกับผัวลาว ข้าวปุ้นนี่ ถ้าบ่ใส่มือบาย กินยากยาก ข้าวปุ้น ถ้าบ่ใส่มือบายมันกินยาก
อ่ะ พ่อส้มตำครับ
วันนี้อ้ายวายรับบทคนขายของ อุ้ย แมงวันหลายแฮง
ปลาทู40ครับ
เข่งน้อย25
อันนี้35บ่ตาโต30บ่
30
อันนี้30ครับตาโต
อันปลาทูมันน้อย25
เป็น70อันนั้นจ้อมกุ้งจ้อมกุ้งกับ
เรียกกันว่า
นี่เลยว่ะแกบอก
ไปเรียกไป
อันนี้ว่า 10 บาทบ่
ไปเชื่อมบ่
บ่ครับไปทอน20 บาทอยู่
เจ็บ
ครับผม
บอกหัวเขียวเลยว่าค่ะ
มันจังน่ารัก มันตัวใหญ่ดิ
โอ้กูเสียลมย้อนมึงบอกเสียลมแล้ว
รัวๆเลย
ฮะ
ถ้าหามันกันมารัวๆเลย
ไม่รู้ว่าเคยจำอ่ะ
เอาเลยจ้าเพื่อน เขาไปกินปีกแก้มเลย เฮ้ยเป็นนั่งอยู่ข้างใน ของแรกของฝากแรกของ
อืม
เรือ
หืม น้ำเย็นก็มีนะ
เจ้าของกินเค้กป่ะ
เอออันนั้นเลยไม่เจ็บ
แต่ว่าเขาไม่อยาก
ไม่อยากหน่อย
ผู้ใดสีของเธอหนามุนปะนี้ ปานรถต่ำ
เอาน้ำมาให้นะเฮ็ด
มันเย็นนะพี่
เย็นฟังหนึ่ง
ใส่
อีกทางหนึ่ง
โอ้ย ความเผ็ด
เย็นนิดนึง เริ่มเห็นแล้วไหม
ไปเจียเปล่าเจียไฟว่าหรอ
คือฝาแล้วเทีย
พวกไก่มันจะมัน
แม่ แคบหมูตกใส่ขาหมายอยู่ว่าคือเป็นเจ็บๆ อิ่มแล้ว
อร่อยอ่ะ เค้กส้มเธออร่อยมาก
มาเอามากินน้ำนะ
เดี๋ยวใส่รถแกรถเลย
นี่จ้ะ ซอสเดียวของหวาน
ฮะ แกรถไหม
อยู่ข้างใน
ไม่เลยครับ
วางอยู่นำพื้นนะ อร่อยอ่ะ เค้กสด เอาไปดูแล้วนะ
คือว่าเขายังไม่ใช่
มะเขือเทศ
โอ้ย หาบอก เนี่ย
เอาไปใช้ได้ มันก็อยู่บ่กิน นี่ละจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มันนำด้วยจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า